เรียกว่าร้อนฉ่าในโลกออนไลน์กันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ลีน่าจังค่ะได้ไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับ แต่ช่วงหนึ่งในไลฟ์ลีน่าจังได้พูดถึงนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดา ซึ่งเธอเพิ่งจะลั่นระฆังวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างพีทกันตพรไปหมาดๆ โดยลีน่าจังค่ะได้พูดว่าพีทเขาเป็นคนน่ารัก แก้มบุ๋มโชคดีที่สุดในโลกแล้ว ต้องถนอมรักไว้ อย่าให้ใครมาทำลายได้ เพราะถ้าผู้ชายสมบูรณ์แบบแบบพี่พีททั้งน่ารักทั้งรูปหล่อพ่อแม่ชาติตระกูลดี เป็นเจ้าของโรงพยาบาล เป็นหมอหายาก และมีผู้หญิงจ้องจะมาฉกมาชิง แก้มบุ๋มยังต้องดูแลตัวเองดีๆ หน้าเท่ากะละมัง หน้าใหญ่มาก และดูแผ่นหลังอ้วนมาก แผ่นเบอร์เริ่มเลย ถ้าสมมติไม่ดูแลตัวเองดีๆ แล้วมีลูก แล้วเพมันก็มีผู้หญิงอื่นมาอ่อย มาจ้องจะแย่ง ก็เห็นดาราสวยๆตั้งเยอะ ดารานักแสดงนักร้องนางงาม ก็ยังถูกเขาแย่งผัวเลย เพราะถ้าสันดานผู้ชายกี่คนแล้วที่งานแต่ง สัญญารักพออยู่กันไป ไม่ต้องดูอะไร ดูพีเคโยเกิดเป็นตัวอย่าง มันก็เกิดขึ้นได้ มันไม่แน่นอนไง เพราะวันนี้ดูแก้มบุ๋มน่ะอ้วนหน้าเบอร์เริ่มเลยอะหน้าเท่ากะละมังเลย เป็นที่การแต่งหน้าทำผมด้วยหรือเปล่า วันนี้เขาไม่สวย และภายหลังจากที่คลิปเผยแพร่ออกไปค่ะ ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาวิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก